วันนี้นะก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่จีเนี่ย
วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ครับ
อ่ายี่สิบหกเดือนมีนาคมนะครับนะก็
มีนาครับ
ครบรอบหนึ่งปีของโคกหนองนาอาของเรานะครับ วันนี้เรามาทำอีกสเกลหนึ่งนะครับนะในเนื้อที่สองไร่ เป้าหมายก็คือปลูกกล้วยแล้วก็มะพร้าวเหมือนเดิมครับ แต่ว่ารอบนี้เรายกร่องครับนะรอบที่แล้วเราเป็นโคกหนองนานะครับ แต่รอบนี้เป็นการยกร่อง วันนี้เป็นวันแรกนะครับนะ ร่องของเรานะร่องน้ำเนี่ย ปากบ่อเนี่ยสองเมตรนะลึกเมตรห้าสิบนะแล้วก็มาปูนดินให้ได้เป็นสันดินเนี่ยสี่เมตร เพื่อที่จะปลูกมะพร้าวแต่เราจะปลูกมะพร้าวเนี่ยเราปลูกสลับกันนะปลูกสลับกันเพื่อให้ได้ระยะของมะพร้าวเนี่ย ห้าเมตรให้ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบมะพร้าวเนี่ยชนกัน วันนี้เป็นวันเริ่มต้นครับนะที่โคกหนองนาอาของเราครับ